สวัสดีครับสวัสดีครับก็ตามที่รับปากนะครับ จะนำพระใสรุ่นเทพประทานพรนะครับ รุ่นนี้รุ่นเทพประทานพรเนี่ย ทางวัดโพชัยนะครับ ได้อนุญาตให้สร้างปี 2566 นะครับ เพื่อสาธารณประโยชน์นะครับ ก็รวบรวมมวลสาร ทั่วสองฝั่งโขงทั้งไทยและลาวที่มีประวัติเกี่ยวกับพญานาคนะครับ แล้วผมก็ได้รับอนุญาตให้สร้างนะครับ แล้วก็เจตนาที่ขออนุญาตสร้างตั้งแต่เริ่มต้นคือ จะนำไปทำสาธารณกุศล เพื่อเผยแผ่บารมีหลวงพ่อพระไสยวัดโพชัยในวัดต่างๆนะครับ ซึ่งวัดที่ผมเคารพมากครับผมก็เคารพ พระอาจารย์มากนะครับ คือพระอาจารย์นาถนะครับ เจ้าวาดวัดหมูสีครับ ก็ผมก็ได้รับปากไว้ว่าจะนำหลวงพ่อพระไสยเทพประทานพร มาถวายเพื่อให้ทุกคนที่มาทำบุญที่วัดหมูสีนะครับ ได้บุญด้วยแล้วก็ได้พระด้วยนะครับจำนวน 200 องค์จะมีองค์เนื้อผงน้ำมัน แล้วก็เขาเรียกลายเสือนะครับ ก็สมความมุ่งมา่ตั้งใจละ จริงๆแล้วอยากให้เป็นกองทุนกฐิน แล้วก็กองทุน ในสาธารณูประโยชน์ของวัดไปตลอดนะครับ ขาดเหลืออะไรก็เดี๋ยวผมเอามาเพิ่มให้นะครับพระอาจารย์ก็ขอพรจากพระอาจารย์ให้กับ FC ทุกท่านนะครับ ให้กับหลาย ๆ ท่านที่ดูผมไลฟ์สดว่าผมเอาเงินไปทำอะไรบ้างครับ ขอพรพระอาจารย์ครับ
ขอพุทธานุภาพแห่งคุณ พระไสยวัดโพชัย บารมีหลวงพ่อเขาใหญ่วัดหมูสีบารมีท่านเจ้าพ่อเขาใหญ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งผืนป่าดงพญาเย็นฉอยใหญ่นี้ ขอจงบันดาลให้คุณโยมทั้งหลายพร้อมทั้งคณะ จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุขัยที่ยืนยาว เมื่อถึงคราวทำมาค้าขายประกอบอาชีพกิจการงานใด ๆ ขอให้มีความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป คิดปรารถนาสิ่งใดโดยชอบธรรม ขอให้สมปรารถนาทุกประการเทอญ
สา ธุ